สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ ยินดีต้อนรับสู่เพจวิจารณ์ยับบนผืนสักหลาดนะครับ ฝ่ามือของผมก็ไม่ใช่ใครนะครับ ชุมพลสัมปัญญูนะครับหรือว่าพลศรีราชานะครับ ส่วนซ้ายมือผมนะครับก็เป็นน้องปอนนะครับ สองคนนี้นะก็เป็นหุ้นส่วนกันนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ก็ขอแนะนำสถานที่แห่งนี้เลยนะครับ พี พี
สนุกเกอร์คลับหกเก้าครับ
อืมนะครับสถานที่ตั้งครับ
อ่าศรีราชานะครับอยู่แถวแถวเขาแตงอ่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ ในรายการแข่งขันชื่อรายการอะไรครับน้องปอน
เอ่ออุ่นเครื่องครั้งที่หนึ่งครับ
อ๋อ อุ่นเครื่องเพื่ออะไรครับ
ก็จะเตรียมรายการใหญ่แมตช์แสนรายการเดือนกันยาครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดกันยานี้ครับ
อ๋อก็คือเป็นรายการโอเพ่น
อ่าใช่
นะครับรับรับสมัครทั่วประเทศ
ทั่วทั่วประเทศครับผม
เงินรางวัลรวมกว่าหนึ่งแสนบาท
อ่ารางวัลที่หนึ่งก็หนึ่งแสนแล้วนะครับ
อ่า
ที่หนึ่งที่หนึ่งหนึ่งแสน
เงินรางวัลรวมกว่าหนึ่งแสนบาท
ว่าอ่าโอเคครับ
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะนอนบ้างนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงจัดการแข่งขันนะครับก็ จะนอนดึกตื่นเช้านะครับเมื่อคืนเฝ้าโต๊ะใช่ไหม
ครับผม
เป็นไงครับเรื่องของการตอบรับในรายการนี้
ก็ดีมากครับก็มีพี่ๆน้องๆช่วยช่วยกันครับแต่ละโต๊ะแต่ละขับอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือแต่ละค่ายที่อยู่ใน
ใช่ พื้นที่
อ่าในใน
ก็นอกพื้นที่ก็มา ร่วมสนุก
อ่าอ่าในรายการนี้แฮนดิแคปสตาร์ทที่เท่าไหร่ครับ
สิบสิบสอง
สิบสองแต้มใช่ไหมอ่าสิบสองแต้มก็ถือว่าเป็น
ครับครับใช่ครับ
weight พี่นะ อ่าเป็น weight พี่สิบสองแต้มแต่ว่า เอ่อพี่มาไม่ทัน นะครับซึ่งในรายการก็ไม่มีการเสียบกัน
ครับถ้าไม่ใช่ถ้าถ้ามาทันอาจจะได้แชมป์ก็ได้นะ
เออมา นี่ นะครับก็แต่พี่แว่วๆมานะว่าจริงๆอ่ะรายการเนี้ยจะเอาแค่ สามสิบสองคน
อ่าครับใช่ครับตอนแรกตอนแรกจะเอาแค่สามสองคนแต่เนาะอ่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆในวงการสนุกอ่ะเขาต้องการอ่ามาร่วมการแข่งขันก็เลย
ใช่ไหม
ทำขึ้นมาเป็นหกสิบสี่คนอาจจะเกินมานิดหน่อยครับ
อ่านะครับซึ่งใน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  ทำการแข่งขันมาเข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับก็ยังไม่มีการไลฟ์สดนะ
อ่า
เราก็จะไลฟ์สดในวัน
วันวันรอบชิงนะฮะแต่ในการที่สมมติว่าอ่าหลายๆวันที่ทำมายังไม่มีใครแทงหกแดงนะฮะเพราะหกแดงเราแจกตลอดนะครับ
แจกอะไรบ้างครับ
แจกกระดานละหนึ่งพันฮะแล้วก็มีเบรกสูงสุดมีไม้คิวพร้อมนะแต่ว่ายังไม่มีใครทำได้เลย
อืม สำหรับรางวัลรายการนี้เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นบาทครับสามหมื่น รวมรวม
รวมเดี๋ยวรวมเดี๋ยว
รวมรวมก็ ประมาณสามหมื่น
อืม
สามหมื่นกว่าสี่หมื่น
อ๋อครับ
ครับ
ก็ เรามาลุ้นกันนะครับส่วนในรายการใหญ่นะนะครับก็สมัครได้ที่
ทางเพจเลยครับหรือโค้ชพลได้เลยครับ
อ๋อตอนนี้นะครับเอ่อใบโบชัวต่างๆนะ
อ่า
ยังยังยังไม่
ออกออกมาแล้วออกออกมาแล้วครับ
ออกออกแล้วครับ
อ๋อออกมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวฝากพี่แชร์
<laughs> ได้เลยครับก็เพจวิจารณ์ยับบนผืนสกลาดนะครับก็ จะเป็นอ่าล่องเสียงนะให้กับ อ่า พี พี
ครับ
สนุกเกอร์ชื่อรายการอะไรรายการหน้าที่กำลังจะจัด
อ่า พี พี Snooker Club หกเก้า Open นะฮะอ่าเปิดรับทั่วประเทศนะมืออันดับหนึ่งอันดับสองระดับประเทศไทยสามารถมาได้นะครับ
อืม
อ่าต้องอาจจะต้องผ่านมือผมด้วยนะฮะ
นี่ <laughs> อย่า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 ไปเมาแล้วขับอีกละ <laughs> ใครมานะครับใครมาหา น้องพลนี่เนี่ยนี่ต้องต้อง ผ่านนะครับผ่านพวกสิงห์พวกลีโอไปนะ
ธรรมชาติอยู่แล้วฮะ
เอาละครับก็เดี๋ยวในวันสุดท้ายนะครับทางทาง ทาง พี พี Snooker Club นะครับก็จะมีการไลฟ์สดเราก็มาดูกันว่านักกีฬาท่านใดนะ ที่จะ สามารถเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศได้นะก็มีของแจกมากมายนะในวันสุดท้ายนะครับ ก็ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงแถวนี้นะก็ เข้ามารับชมได้นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในรอบแรก นะครับ
วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้อาจจะมีอ่าชิงน้ำเงินด้วยนะฮะชิงน้ำเงิน
เข้าผู้ที่เล่นเข้ารอบสามสิบสองคนได้ได้สิบ
อ่า อ่าได้สิทธิ์ชิงน้ำเงินนะ มีเงินรางวัลให้สามพันบาท
ตบให้รูแตกเลยอะ
อ่าแน่นอนนะใครแบบใครรอบเข้ารอบสามสองต้องมีความสามารถนะจุดน้ำเงินด้วย
อืม
ถึงจะได้เงินรางวัลนะฮะ
อืม
นะ
โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับในวันนี้นะนะครับขอบคุณ น้องปอนนะครับแล้วก็คุณ
ครับ
พลศรีราชานะครับสองผู้บริหารนะครับ พี พี Snooker Club หกเก้านะครับสถานที่ตั้งก็อยู่ศรีราชานะครับ ส่วนใครที่ชอบความตื่นเต้นในภาคกลางคืนนะเราก็มีนักกีฬาหลายรุ่น
มีฮะเยอะแยะ
มีอยู่คนตอนนี้กำลังเก่งเก่าฮะ
อ่า
ตอนนี้นำทีมโดยเซราศิรชา
นี่เนี่ยเนี่ยแหละผมผมกำลังพูดถึงเขานี่แหละคือคนนี้เขาเขาเขาเก่งเก่าแต่ว่าเขาจะกลับมาเฉิดฉายนะครับก็ใครที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถพอนะก็เข้ามาได้นะครับยินดีต้อนรับนะ
อ่า
อ่อนมาน้ำหนักไป
ใช่ครับ
แก่มาน้ำหนักมานะครับเอาที่ว่าพอพอจะ
ใช่
ปะทะกันได้นะครับก็ก็เชิญอย่างยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องนะจะอยู่กันถึงวันอาทิตย์เดี๋ยวจะมีข่าวอะไรดีๆก็จะมาฝากบอกแฟน
ได้
เพจวิจารณ์ยับบนผืนสักหลาดไปนะครับส่วนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ ตอนแรกคิดว่าเรียกมาถ่ายรูปไม่รู้เรื่องไม่คิดคิดว่า
ไม่ใช่ไม่อยู่นี่มันไม่ต้องมีสคริปต์
original real ๆใช่ไหม
เอ อเรียวๆเลยเพราะเพจพี่มันเรียวอยู่แล้ว นี่